เราก็พร้อม ในการต่อสู้ในการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ถ้ารัฐบาลไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
ตกใจจะจับแล้วนึกว่าเอก
รัฐบาลอยากให้พวกเราฟังเสียง รัฐบาลอยากให้พวกเราเข้าใจรัฐบาล วันนี้เรามาบอกรัฐบาลว่า รัฐบาลเองนั่นแหละที่ต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชน และเสียงของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่รวมทั้งเสียงของผู้นำศาสนา เสียงของนิสิตนักศึกษา เสียงของนักเรียน เสียงของเยาวชนคนรุ่นใหม่ มันเป็นเสียงเดียวกัน เสียงเดียวกันบนพื้นฐานความห่วงใยต่อประเทศชาติเสียงนั้นก็คือเราไม่เอาพนันออนไลน์ไม่เอาบ่อนคาสิโน เสียงนี้คือเสียงที่ ต้องการสื่อสารไปยังคณะรัฐมนตรีที่นั่งประชุมอยู่ในทำเนียบรัฐบาล เสียงนี้ต้องการสื่อสารไปยังคณะรัฐมนตรี ที่นั่ง ในห้องแอร์ในขณะที่พี่น้องประชาชนตากแดดอยู่บนถนนแห่งนี้ พี่น้องครับ ท้ายที่สุด ถ้ารัฐบาลยังดื้อดึง ถ้ารัฐบาลยังจะยืนยันโดยไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนเราก็จะทำให้รัฐบาลเห็นว่าเสียงของประชาชนก็พร้อมจะขับไล่รัฐบาลเช่นเดียวกัน พี่น้องครับขอภาพนิดหนึ่ง พี่น้องที่มีป้าย มีธงมีป้ายคัดค้านคาสิโน ยกขึ้นมาดูให้ พี่น้องประชาชนได้เห็นเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพ วันนี้ พวกเราในฐานะ พี่น้องประชาชนคนไทยที่มีความห่วงใยต่อนโยบายของรัฐ ได้เดินทางมาทำเนียบรัฐบาล บนพื้นฐานที่ รัฐบาลพยายามผลักดัน นโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์อย่างเร่งด่วน ถ้อยแถลงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงขอไปครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอาจารย์ชูศักดิ์ ศรีนิล ได้แถลงต่อพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลจะผลักดัน Element Complex ที่มีคาสิโนเป็นนโยบายเร่งด่วน ทำให้พวกเราซึ่งเห็นว่าคาสิโนและพนันออนไลน์นั้นเป็นหายนะของประเทศมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่ รัฐบาลสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้สังคมไทยเกิดความอ่อนแอ ประชาชนคนไทยจะเกิดการมอมเมาด้วยนโยบายการพนัน มีตัวอย่างหลายประเทศที่ การพนันนั้นไม่ได้ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในประเทศนั้นๆมีสถานะที่ยั่งยืน วันนี้พวกเรามาบอกรัฐบาลว่า สิ่งที่รัฐบาลกำลังผลักดัน สิ่งที่รัฐบาลพยายามเร่งผลักดันอย่างเร่งด่วนนั้นแท้ที่จริง มีผลประโยชน์อะไรอื่นแอบแฝงหรือไม่ หรือว่ารัฐบาล กำลังคำนึงแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว คำนึงแต่ผลประโยชน์ที่จะเข้ากระเป๋าคนบางกลุ่มบางพวกเท่านั้น เรามีความห่วงใยว่า นโยบาย ที่เป็น Entertainment Complex ที่มีคาสิโนมีพนันออนไลน์ มันจะเป็นหายนะ มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งธุรกิจสีเทา มันจะเป็นบ่อเกิดแห่ง ขบวนการค้ามนุษย์ มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งธุรกิจสีดำต่างๆที่ตามมา ที่ผ่านมารัฐบาล ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เรามีข้าราชการสีเทา มีตำรวจสีเทามีนักกฎหมายสีเทามีทหารสีเทาและที่สำคัญมีนักการเมืองสีเทา สิ่งเหล่านี้ เป็นตัวบ่งชี้ว่าการบังคับใช้กฎหมายโดยรัฐเพื่อผดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรม การบังคับใช้กฎหมาย
สถานบรรลัยครบวงจร และการพนันออนไลน์ ผมเรียนกับพี่น้องว่า นี่เป็นการเดิมพันประเทศ อำนาจรัฐไม่ได้ใหญ่จริง เห็นกันมาหมดแล้ว อำนาจที่ใหญ่จริงคืออำนาจของประชาชนเท่านั้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า ให้มารับตรงนี้ นะครับ ผมคิดเชื้อภูมิเนี่ยคือกล้องสื่อมวลชนก็ไม่ต้องขยับ ประชาชนก็ไม่ต้องเดินเพิ่ม สายไฟก็ไม่ต้องลาก นะครับ ทำไมมาให้ไปอุ้มมาไม่สมคิด อย่าเล่นตัวให้มันมาก ผมก็ชักจะน้อยจากหัวเต็มทีแล้ว ผมเรียนกับพี่น้องว่า หลักการใหญ่ของบ้านเมืองนั้น สิ่งที่เราไม่คาดคิด คือการวางแผนทำลายชาติอย่างแยบยลที่ ทำลายประชาชน อย่างแยบยลที่สุด คำที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย เตือนนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย เรื่องบ่อนคาสิโนเพราะเขาแลเห็นแล้ว ว่าการสร้างชาติจากเงินบ่อนนั้นไม่สามารถทำได้ เพราะรายได้จากบ่อนมันไปทำลายความมั่นคงของชาติ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย เพื่อให้สมคิดเชื้อคง มาดิ ไม่มีใครไปทำอะไรคุณสมคิดหรอก เพราะทำอะไรสมคิดสมคิดก็เป็นสมคิดไม่ได้ จะปราศัยก่อนหรือจะรับหนังสือก่อน ฟังแล้วไม่รู้สึกคันบ้าง ผมเรียนกับพี่น้องเรียนไปยัง รองเลขาธิการนายก สมคิดเชื้อคงเนี่ย เพื่อสื่อไปยัง นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ว่าวันใด เอาพรบ สถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex บ่อนคาสิโน เข้าครมวันไหน ไล่รัฐบาลวันนั้น ขอให้รัฐบาลเชื่อทางการข่าวไว้เยอะๆว่าม็อบจุดไม่ติด ประชาชนจุดไม่ติด ลองจับอุณหภูมิที่เก้าอี้ดีว่าวันนี้ขนาดเก้าอี้มันยังร้อนเลยอย่าว่า เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมเรียนกับพี่น้องว่า หลักคิดเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้น ถ้าพรรคเพื่อไทย ประกาศเป็นนโยบาย ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ว่าถ้าเลือกพรรคข้าพเจ้าไปเป็นรัฐบาล เราจะทำบ่อนคาสิโน และทำการพนันออนไลน์ และประชาชนยังไปเลือก นี่ก็ช่างหัวประเทศนี้มัน แต่นี่พรรคเพื่อไทย ไม่เคยใช้เรื่องบ่อนคาสิโน บรรลัยครบวงจรนี้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ต่อมาพอไปจัดตั้งรัฐบาล หลังจากคุณทักษิณชินวัตรไทยแลนด์วิชั่น เรื่องบันเทิงครบวงจรมีบ่อนคาสิโน ก็ไปใส่ในนโยบายรัฐบาล พอคนไปทักก็บอกว่านี่ไงนโยบายรัฐบาล พอถามต่อว่า แล้วการพนันออนไลน์ใส่ตรงไหนก็ไม่มีอีกแสดงว่าเอาแต่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมฝากไปยังคุณสมคิดไปดูรายงานในอดีตรัฐบาล หลังจากรัชกาลที่ห้าทรงเลิกพร้อมกับการเลิกทาสและเลิกบ่อนเนี่ย รัฐบาลภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ต้องการหาเงินจากคาสิโน ไม่เชื่อ รัชกาลที่ห้า ปรากฏว่ารัฐมีรายได้เข้าจริง แต่แลกกับครอบครัวแตกแยก ประชาชนหนี้สินเล่นล้นพ้นตัว ฆ่าตัวตาย ลักวิ่งชิงปล้นเต็มไปด้วยอาชญากรรม ไอ้รัฐบาลชุดนั้นยังทนไม่ได้ไม่ถึงสี่เดือน วันนั้นขนาดชิดเนี่ยใช้กองฉลากทำเลย แต่ก็ชิบหายจนกระทั่งทุกวันนี้ แต่ว่าวันนี้มันมันจะไม่ใช่สี่เดือน เพราะรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยากให้สัญญาถึงสามสิบปี ต่อครั้งละสิบปี ตอนแรกอธิบายกับพวกเราว่า อย่าเอารายได้จากการท่องเที่ยว พอกฤษฎีกาไปแก้ว่าเรื่องเงินฝากห้าสิบล้าน ถ้าเป็นคนไทย ไอ้รัฐมนตรีช่วยคลังไอ้เจ้าหมิงเนี่ย ก็รีบตกใจเป็นการใหญ่ บอกว่าไม่ได้จะแก้ไขเรื่องคุณสมบัติว่า จ่ายภาษีย้อนหลังสามปี ซึ่งเป็นคุณสมบัติของการเข้าบ่อนและเป็นคนคุณสมบัติเดียวกับการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร คือคนเข้าบ่อน กับคนไปเป็นผู้แทนคนไปเป็นรัฐบาลดังเสือกมีคุณสมบัติเดียวกัน พอสอนคำว่าเสือกผมก็ติดไอ้พวกเสือกทุกเรื่องเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องกองทัพทำไม่สบายใจ ต้องแผ่เมตตาผมนี่แผ่แม่เบี้ยบ้างเป็นครั้งคราว แต่พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไอ้พวกนี้เองก็จะเอาร่างกฤษฎีกาเต็ม และจะไปแปลงในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการ ปัญหาที่น่าสนใจก็คือว่า ความชิบหายใหญ่นั้น มันเนี่ยนะครับ บ่อนคาสิโนเป็นตัวตั้ง แต่บ่อนออนไลน์ ไอ้ตัวนี้ครับ ลูกเล็กเด็กแดงมีตาน้อย ไปใช้เครื่องโทรศัพท์ เบอร์บัญชีของคนอายุยี่สิบปีขึ้นไป เล่นได้ มันจะชิบหาย บ้านเมืองนี้ จะเต็มไปด้วยครอบครัวที่เป็นปัญหา ความเป็นจริงเนี่ยพวกนักการเมืองทั้งหลาย ลูกติดการพนันออนไลน์เยอะแยะเลยครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อในทำเนียบที่เรามีแต่ผมจะบอกให้ ผมไม่รู้จักทุกคน เพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับพอเงินไม่มี ก็คิดคิดต่อ ขายยาติดยา ค้าประเวณี ลักวิ่งชิงปล้น ประธานาธิบดีศรีบอกที่ไปทำลายความมั่นคงไง พี่น้องที่รักทั้งหลาย เห็นไหม นี่เริ่มแบ่งกระดาษเช็ดหัวแล้ว เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ถามว่าทำไมจะต้องมีคาสิโนก่อน ร้อยบ่อนคาสิโนเนี่ย มันจะเป็นเจ้ามือ ให้กับบ่อนออนไลน์ ไอ้พวกนี้จะเป็นเจ้ามือใหญ่ แล้วถามว่าวันนี้อยู่ยังไง บ่อนออนไลน์วันนี้ยังอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองของประเทศไทย กระทรวงดีอยู่ที่ไหน หน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ที่ไหน นั่งนิ่งเงียบสนิท บ่อนออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมือง แต่ว่าเมื่อสร้างคาสิโนดูที่ อยากได้ที่คลองเตย ไปทำพรบการท่าเรือใหม่ ให้ไปทำผลประโยชน์ธุรกิจอื่นใด คือบ่อนคาสิโนที่ท่าเรือ ในนาม Entertainment Complex ขณะที่กฎหมายยังไม่เสร็จ ไปจ้างออกแบบแล้ว ผมเรียนกับพี่น้องสหภาพการท่าเรือวันนี้ก็มา เขาบอกว่านะครับขนาดเข็มไม้สักมูลค่าไม่รู้กี่พันล้าน แต่อย่างไรก็ตาม พูดกับผ่านไปยัง คุณสมคิดผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีว่า คุณรักชาติบ้านเมืองตรงไหน การแก้ไข เศรษฐกิจ ไม่ว่าวิธีการแบบฮุบกับไอ้ปตท หรือจะหาเงินจากการทำบอล และการพนันออนไลน์ก็ตาม มันคือการทำลายชาติ ระยะยาวมากที่สุด ประเทศที่คนมัวเมาด้วยอบายมุข มันก็ไปทำลายความมั่นคง ความไม่มั่นคงไม่มีก็ทำลายชาติศาสตร์กษัตริย์ ประเทศชาติไม่เหลืออะไร รวมกระทั่งไอ้พวกรัฐบาลชุดนี้ ที่นำโดยนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่รู้คุณจะอยู่อีกกี่วันแต่ไอ้บอลเวรตะไลนี้จะอยู่กับประเทศไทยสามสิบปีเป็นอย่างน้อยพี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราก็เหมือนเดิมพันในใจลึกๆกับรัฐบาล ความเป็นจริงอาจารย์ชูศักดิ์นี่ผมนี่รักการเป็นอาจารย์ พฤษภาปีสามห้าก็ร่วมกัน บอกว่าเรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วน ผมบอกไม่ใช่วาระเร่งด่วนหรอกอาจารย์แต่เป็นความชิบหายเร่งด่วนที่สุด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเข้าครม.วันนี้ ซึ่งเข้าใจว่าไม่เข้าใช่ไหม เพราะว่าถ้าเข้าวันนี้สมคิดเชื้อคงก็ไม่ได้ออกจากตรงนี้เหมือนกัน นะครับแต่เช้าเนี่ยนะครับแต่เข้าจริงเอาตามนั้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า อังคารที่สิบแปดก็มา มาทุกอังคาร เราวัดใจกันดูและผมจะเตือนให้ด้วยว่า อย่ามีบางพรรคการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาล พอเรื่องคาสิโนเข้าเขาจะวอล์กเอา และจะชิบหายก่อนที่จะถึงสภา เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่าจะเป็นพรรคไหนไม่รู้ว่าผมมีหน้าที่เสี่ยงก็ให้เกิดความแตกแยกในรัฐบาลกันแล้วกัน แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อความสบายใจ ว่ามีไม่น้อยกว่าสี่พรรคการเมืองในรัฐบาลนับดูกันแล้วกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า อย่างไรก็ตามนี้ เรื่องนี้เป็นของร้อนมากที่สุด และเลยนะครับ เรื่องนี้จะมาบรรจบ อย่าพร้อมๆกับกรณีชั้นสิบสี่ ถ้าประเทศนี้โชคดี เรื่องชั้นสิบสี่จากแพทยสภาศาลฎีกามาถึงก่อน บอลก็ชิบหายโดยฉับพลันเช่นเดียวกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้เรามาด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ของประชาชน และบอกสื่อสารไปยังรัฐบาลว่า ไอ้วิธีการตู้คอนเทนเนอร์ ไอ้วิธีการรถตู้เอาพี่น้องตำรวจพวกนี้มายืนขวางแบบนี้ อย่าได้ทำเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหากับตำรวจ เรามีปัญหากับนายกรัฐมนตรีและพ่อนายกรัฐมนตรี ดังนั้น ถ้าอยากมีเรื่องเร็ว ปรามาสว่าจุดไม่ติด บางคนนี่เลวร้ายถึงขนาดว่า ไอ้กลุ่มทุนสีเทามาสนับสนุนคนต้านคาสิโนเอาปัญญาหัวแม่ตีที่ไหนมามาคิด ไอ้นี่บรรดากองเชียร์รัฐบาล ผมเรียนกับพี่น้องด้วยความสบายใจว่า วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณ ทางคปท กองทัพธรรมสปปส ที่เป็นทัพหน้ามาปราศัยทั้งเสียงทั้งตากแดดนี่นะครับ จาก ดำอยู่แล้วก็ดำหนักก็ไป ลอกก็จนกระทั่งน่าจะลอกกันใหม่ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องขอบคุณพี่น้องเขา ที่ได้ทุ่มเทเสียสละ และไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะให้พิชิตชัยมงคล เขาได้อ่านแถลงการณ์ นะครับหลังจากที่คุณสมคิดได้ตากแดดพอสมควรแล้ว ว่าการใส่ผ้าไหมทับในมารับหนังสือนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ครั้งหน้าหาเสื้อที่บางกว่านี้นะครับเอาเชิญพิชิต
แถลงการ หยุดหายนะของประเทศหายนะของประเทศไม่ใช่ชัยชนะของไทย ตามที่รัฐบาลได้ประกาศผลักดันนโยบาย Entertainment Complex ที่แอบแฝงไปด้วยคาสิโนเป็นหัวใจหลัก เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐมากกว่าการแก้ไขปัญหาปากท้อง การอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ของพี่น้องประชาชนตามที่เคยหาเสียงไว้นั้น เป็นที่ประจักษ์ว่า นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลทั้งคาสิโนและผับพนันออนไลน์ คือนโยบายที่ถูกประชาชนต่อต้านกันทั้งประเทศ แม้แต่เยาวชนนิสิตนักศึกษานักการศาสนาต่างๆก็ออกมาแสดงความห่วงใยต่อนโยบายมอมเมาประชาชนด้วยอบายมุขที่ทำให้สังคมไทยอ่อนแอโดยหันพึ่งการพนันเป็นหลักมากกว่าการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนมั่นคง การเปิดแหล่งพนันคาสิโนในหลายประเทศบ่งบอกว่า ธุรกิจคาสิโน อาจจะประสบความสำเร็จเฉพาะนักลงทุนด้านคาสิโนแต่ไม่ได้ส่งผลให้ประชาชนในประเทศนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาและประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันจำนวนมาก หรือแม้แต่ประเทศที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียมกันอย่างเข้มงวด ก็ยิ่งก็ยิ่งจะทำให้เกิดวงจรธุรกิจนอกกฎหมาย ทั้งขบวนการค้ามนุษย์ มาเฟีย ยาเสพติด หรือธุรกิจสีดำอื่นใดเข้ามาใช้ผลประโยชน์ในคาสิโนก็เป็นได้ บนฐานข้อเท็จจริงที่มีบทเรียนจากต่างประเทศรวมทั้งการเร่งรีบผลักดันนโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์ของรัฐบาลทั้งที่ยังไม่สามารถตอบคำถามหรือสร้างความชัดเจนให้กับสังคมไทยได้ ที่เป็นตัวชี้วัดว่า ธุรกิจคาสิโนที่แฝงมาในรูป entertainment complex ครบวงจร จะเกิดขึ้นอาจจะมีเหตุผลอื่นแอบแฝงอยู่ซึ่งอาจนำมาสู่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนซ่อนกลของกลุ่มทุนการเมืองหรือบุคคลนอกรัฐบาลบางคนก็เป็นได้ พวกเราตามรายชื่อแนบท้ายนี้เป็นประชาชนคนไทยที่มีความห่วงใยต่ออนาคตประเทศ ขอคัดค้านนโยบายหายนะที่จะนำพาประเทศไปสู่รัฐล้มเหลวประชาชนอ่อนแอ เราจึงคัดค้านและให้รัฐบาลคณะรัฐมนตรีหยุดหายนะที่มองเห็นได้ในอนาคตจากนโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์ทันที หากรัฐบาล ยังดำเนินนโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์ดังกล่าวก็เท่ากับรัฐบาลไม่มีความห่วงใยต่อประเทศชาติประชาชนคิดแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าเฉพาะกลุ่มซึ่งมีแต่จะทำให้ประเทศอ่อนแอเป็นรัฐล้มเหลวได้ หากเป็นเช่นนั้น เราก็ไม่อาจไว้วางใจรัฐบาลนี้ให้บริหารประเทศและนำพาประเทศไปสู่หายนะดังกล่าวได้อีกต่อไป ให้พี่น้องพูดตามนะครับ หยุดคาสิโน หยุดพนันออนไลน์ หยุดรัฐบาลนอมินี หยุดคาสิโน หยุดพนันออนไลน์ หยุดรัฐบาลนอมินี หยุดคาสิโน หยุดพนันออนไลน์ หยุดรัฐบาลนอมินี สภาทำไมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาล สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออกอยู่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออก